ให้น้องมันลอยทั้งตัวเลยอ่ะ
เมื่อวานเขาก็มานะน้องคนเนี้ย
เออขึ้นไปเออขยม
นี
ขยมไว้
่
ต้องลองถามชื่อ
4 โมงเนี่ย 3 โมงกว่า
โอ้ยกัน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  กันเอ
เบียดไม่ได้แน่นอน
ย
กินนม
กันไปไหน
หลอกด้วยการเป็นก้อน
กัน
กันเป็นก้อน
โอ้ย เจ๊ใจท้องกู
ไม่เป็นไร
เจ็บได้
มือกันได้นะ
ไอ้มีเขานอน
อ่ะเอม
เอาไปนู่นไปนู่น
งง เอมงงอยู่
ไม่รู้ว่าครูให้แยก
เออไม่รู้ว่าทำอะไร
จุกแต่พี่แต่จะอ้วก น้องเจ็บหลังกระดูกไอ้มีทิ่ม
มานั่งคุยอะไรกับพี่นะ
นั่งใหม่นั่งใหม่เดี๋ยวมาใหม่ ถ้าได้ยินเสียงนกหวีดแล้วรีบลุกแล้ววิ่งไปเลยเข้าใจไหมครับ
เอ้ยนี่แบบไวกว่าเว้ยคราวนี้ไวกว่าเว้ย ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
เอ็มได้เอ็มได้ โอ้ยิงเลย
เอ็มยิงใหม่เอ็มไปย่างแล้วเอ็มไปย่าง เอ็มย่าง